วันนี้วันจันทร์ชุ่มชื่นหัวใจบางบ้านอาจจะนอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าน้องหมากลัวเสียงฟ้าร้อง
โอ้ฝนตกหนักมาก
เมื่อคืนหนักมากน้องอาม
ใช่ครับ โอ้โห เช้านี้นะฮะ หลายคนบ่นเป็นเสียงเดียวกันเดินทางลำบากจังรถติด
เริ่มแล้วเหรอเริ่มแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> เริ่มวันจันทร์เลยนะฮะอ่ะที่ยังไงฮะ
<laughs>
เรามี สาม ข่าวใหญ่เสิร์ฟให้เช่นเคยครับ เริ่มจากข่าวแรกครับ
ข่าวแรกพาทุกผู้ชมเศร้าค่ะเพราะว่าเป็นการสูญเสียของศิลปินท่านหนึ่งค่ะน้องแชมป์ของเราการโพสต์ครั้งนี้คุณบอยโกศิยพงศ์ค่ะโพสต์แบบเศร้ามากเพราะว่าเป็นการเสียน้องชายที่ร่วมงานกันมาโดยตลอดนะคะ
อืมนะครับ คนคุณภาพอีกท่านหนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ
ต่อที่ข่าวที่สองเลยครับ
เศร้าเช่นเดียวกันต่างคนต่างเศร้าไม่ว่าการเลิกราครั้งนี้จะตัดสินใจได้ทั้งคู่แล้วแต่ก็ยังมีความเศร้าในใจทั้งนี้ทั้งนั้นคือวันนี้เต้ยจรินพรจะมาเล่าเราฟังค่ะ
ใช่ครับ และข่าวที่สามครับ
ปันสุขแน่นอนกับรายการใหม่ลงจอค่ะปัญญาปันสุขนี่แหละค่ะต้องติดตามว่า on air วันไหนเรื่องราวเป็นอย่างไรวันนี้บอสใหญ่จะเล่าให้เราฟังค่ะ
โอ้ยอยากดูแล้วอ่ะพี่นุกกี้
ใช
ราย่การใหม่แกะกีล่องเลยนะฮะ
ด ดีมาก
ใช่แล้วครับ อ่ะ เริ่มต้นต้องบอกงี้คุณผู้ชม วงการบันเทิงของเราสัปดาห์ที่แล้วน้ำตายังไม่แห้งเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะ มาอีกแล้วการจากไปของคนคุณภาพ อันนี้โดยเฉพาะวงการเพลง
ใช่ค่ะนั่นคือคุณแชมป์สุวัฒน์ของเราค่ะคือจะบอกว่าคุณแชมป์สุวัฒน์คืออยู่ในวงการบันเทิงมานานมากตั้งแต่ปี
ครับ
สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ด้วยซ้ำไปไม่ว่าจะเป็นมีวงเป็นของตัวเองทำเพลงรวมถึงเป็นนักร้องที่มีเพลงดังมากๆ
อืม ครับ อย่างเพลงหนึ่งที่ทุกคนรู้จักแน่นอนคือเพลงนอนน้อย
ใช่แล้วค่ะสำคัญกว่านั้นคือล่าสุดเนี้ยขึ้นแท่นผู้บริหารในแอปพลิเคชัน
นะฮะ
TikTok ด้วย
ใช่ เป็นผู้บริหารใหญ่เลยนะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าช็อกจริงๆ เพราะว่าเรื่องนี้นะฮะได้เปิดเผยโดยคุณวุฒิวงศ์สรรเสริญศิลปินในค่ายดังนะฮะ แล้วก็เป็น music director ด้วย แจ้งข่าวผ่านทาง เฟซบุ๊ค ช่วงเมื่อวานนี้เองตอนตีสองเลยนะครับ
ค่ะ
ระบุข้อความบอกว่าเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และแฟนที่รักทุกท่าน ขออภัยที่ต้องแจ้งข่าวร้ายกลางดึกด้วยความเสียใจอย่างที่สุด พี่แชมป์สุภวัฒน์ได้เสียชีวิตด้วยอาการหัวใจวาย ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่แชมป์มาณที่นี้
ก็มีคนในวงการบันเทิงทั้งวงการบันเทิงเรื่องการแสดงแล้วก็วงการเพลงนะคะก็โพสต์ไว้อะไรเป็นจำนวนมากเพราะว่าหลายๆท่านได้ร่วมงานกับพี่แชมป์กันมาทั้งนั้น
เยอะจริงๆ
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าพูดถึงการร่วมงานพี่เคยเจอคุณแชมป์ในรายการรายการหนึ่ง
ครับ
ก็มากับกับแฟนมากับแฟนตอนนั้นเป็นแฟนรักกันดีเลยแหละปรากฏว่าล่าสุดเพิ่งรู้ว่าทราบว่าได้ขอแต่งงานแฟนไปแต่
อ๋อ ครับ ปีที่แล้วนะพี่
ใช่ปีที่แล้วค่ะแล้วก็จะเข้าสู่ประตูวิวาห์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ครับ
ซึ่งก็มาสูญเสียคุณแชมป์ไปนี่แหละค่ะ
คุณแชมป์เพิ่งอายุ สี่สิบ ปีนะครับยังไงก็ต้องแสดงความเสียใจด้วย
ใช่แล้วค่ะ
อย่างที่บอกไปนะฮะว่าคนวงการเนี่ยก็ได้โพสต์แสดงความเสียใจนะฮะการจากไปหนึ่งในนั้น
อืม
คือคุณบอยโกศิยพงศ์นะฮะ ซึ่งมีโอกาสได้ทำงานใกล้ชิดกับพี่แชมป์ ก็ต้องบอกว่าพี่บอยก็ได้โพสต์ความในใจ ในเรื่องราวนี้นะฮะผ่านทาง Instagram ส่วนตัวบอกว่าเพิ่งทราบข่าวเมื่อเช้ากับการเสียชีวิตของคุณแชมป์สุภวัฒน์น้องชายที่เคยร่วมงานกันมาก็เสียใจมากๆเคยทำงานด้วยกันเคย on tour ด้วยกัน
อืม
เคยไม่เข้าใจกันเคยไม่พูดกันเคยกอดกันเคยรักกันก็บอกว่าอยากให้น้องเนี่ยได้นอนหลับให้สบาย
อืม ค่ะ
แต่อันนึงนะครับพี่ตุ๊กกี้ที่พี่บอยได้ได้เขียนไว้ทิ้งท้ายคือบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เตือนใจพี่บอยนะ
ค่ะ
เขาบอกว่าขณะที่เรายังมีชีวิตในโลกนี้เนี่ยเป็นใบที่อยู่กันอย่างชั่วคราวไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับความสำคัญยังไงก็ตามควรจะบอกรักควรจะให้ความรักกันและกันเพราะไม่รู้เลยว่าต้องจากกันเมื่อไหร่
อืม อืม ก
อืม็
ทั้งนี้ทั้งนั้นคือสองท่านได้ผูกพันร่วมมือการทำงานมาในวงการบันเทิงตั้งแต่แรกเริ่ม
ครับ
นะคะ จนปัจจุบันถือว่าเป็นเพื่อนสนิทคนสนิทแล้วก็คนที่ผูกพันกันมากนะคะ ระหว่างคุณคุณบอยกับคุณแชมป์นะคะ
ใช่เลยนะครับอ่ะอีกครั้งหนึ่งนะฮะห้องข่าวบันเทิงของเราขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่แชมป์ด้วยนะครับ
ค่ะ
มาที่อีกเรื่องหนึ่งต้องหูสาธุดังๆเลยพี่ตุ๊กกี้
สาธุนะหนึ่งสองสามสาธุนี่คือครั้งที่สามแล้วนะคะ
สาธุครับผม โอ้
สำหรับคุณเจสัญญาในการออกบวช
ออกบวชนะฮะแล้วก็ล่าสุดทางคุณเจสัญญังได้โพสต์แล้วนะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็ได้ฤกษ์งามยามดีในการกลับเข้ามาสู่ทางโลกอีกครั้งหนึ่งหลังจากบวชเป็นครั้งที่สามตั้งใจตอนแรกเนี่ยสองเดือน
ค่ะ แต่ว่าล่าสุดคือ
เจ็ดเดือนเต็มเลยนะฮะทดแทนบุญคุณให้กับคุณพ่อคุณแม่ครับล่าสุดลาสิกขาออกมาแล้วนะฮะแล้วก็เปิดเผยความในใจผ่านทาง
โอ้โห
ไอ จี เรื่องราวดีๆนะฮะบอกว่าแสงอรุณแรกของชีวิตใหม่ตอนนี้ตอนจากตอนแรกตั้งใจสองเดือนตอนนี้ครบเจ็ดเดือนก็อย่างที่บอกบวชแทนคุณพ่อแม่จะขัดเกลาจิตใจสะสมบุญวาสนาบารมีลดกิเลสทั้งหยาบและละเอียดครับ
อืมทางนี้นะคะคุณเจสัญญาได้เปิดเผยเรื่องราวหนึ่งว่าตอนที่อยู่ออสเตรเลียค่ะเดินทางกลับมาไทยได้พบเจอกับญาติที่ตามหากันมาร่วมสามสิบปี
อ๋อ โอ้นะฮะเจอจากการได้ออกไปบวชคือเอ่อคุณเจสัญญาเนี่ยไปบวชครั้งนี้เนี่ยที่ออสเตรเลียด้วยแล้วก็มาที่ไทยด้วย
โอ้โห ค่ะ ค่ะ
นะฮะระหว่างทางก็ไปเจอญาติที่ห่างหายกันไปเนาะอ่ะก็ต้องอนุโมทนาสา
สาธุเลยค่ะค่ะ
ธุกันอีกครั้งครับผมสุดยอดเลยมาอีกเรื่องหนึ่งครับโอ้ยตื่นเต้นรายการใหม่แกะกล่อง
คือจะบอกว่านี่พี่ขนลุกเลยเป็นรายการที่มาถูกช่วงถูกเวลาเพราะว่าสถานการณ์ที่ทุกคนได้เจอกันไม่ว่าจะเป็นประชาชนคนไทยหรือว่าคนวงการบันเทิงก็เจอนั่นก็คือสถานการณ์โควิด
เนาะพี่ ครับ
สิบเก้า
สิ่งที่ต้องมีเลยคือกำลังใจ
ใช่กำลังใจรวมถึงการให้
นะฮะเพราะฉะนั้น
ผมยาสร้างรายการนี้ขึ้นมาค่ะปัญญาปันสุขค่ะ
ต้องติดตามนะฮะบอสใหญ่ของบ้าน เวิร์คพอยท์ ของเรานะฮะลงที่รายการนี้เองเลยพี่ตาปัญญานิรันดร์กุลนะก็มาสนับสนุนให้ทั้งธุรกิจที่ใช้ปัญญาของตัวเองทำธุรกิจฝ่าฟันปัญหาในยุคโควิด สิบเก้า ผ่านไปได้ด้วยความเข้มแข็งผ่านไปได้ด้วยกำลังใจฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ออกอากาศนะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตอนหนึ่งทุ่มคุณผู้ชมจดตารางไว้เจอกันที่หน้าจอ เวิร์คพอยท์ นี่แหละช่อง ยี่สิบสาม หนึ่งทุ่มจันทร์ถึงศุกร์ เริ่มต้นปันสุขคืนนี้เลยครับผม
โอ้โหซึ่งเราไปเจอพิธีกรดำเนินรายการแล้วก็เป็นบอสใหญ่ของเรา Workpoint นะคะต้องถามรายการนี้ที่มาที่ไปอย่างไรเชิญค่ะ
ครับผมเชิญครับ
อันนี้ก็คือบรรยากาศของฉากเลยแหละ สิ่งของอะไรเยอะแยะมากมาย รายการนี้ชื่อว่ารายการปัญญาปันสุข รายการนี้หลักๆก็คือว่าจะเป็นเรื่องราวในการที่จะช่วยเหลืออาชีพต่างๆ ซึ่งเราก็เชื่อว่าทุกอาชีพเจอเจอปัญหาเรื่องราวของโควิดแน่นอน เพราะฉะนั้นก็จะมีการปันสุขในรายการ ปัญญาปันสุขนั้นหมายความว่าผู้ที่มีอาชีพต่างๆ มาอย่างรายการนั้น ก็คือปัญญาของเขาเองนั่นแหละที่จะปันสุขให้กับตัวเขาเอง อะไรที่เราจะช่วยได้จากรายการจากที่เขาจะต้องการ เพื่อจะไปสนับสนุนอาชีพของเขาให้ได้เติบโตหรือว่าเดินต่อไปได้ แต่เราก็จะต้องมีการพิสูจน์ว่าอาชีพที่คุณทำอยู่นั้นโชว์ให้เราเห็นหน่อย ก็คือโชว์ปัญญาที่คุณทำกับอาชีพของคุณนั้น แล้วก็ให้เราเห็นว่าโอ้โหนี่คุณสามารถที่จะเดินไปกับอาชีพของคุณได้เป็นอย่างดี แล้วก็จะได้ปันสุขให้กับตัวเองได้ หลากหลายอาชีพก็เชื้อเชิญเลย อยากจะได้รับความสุข อยากจะได้รับการปันสุขก็มายังรายการได้ ผู้ที่มีกำลังพอจะเหลือได้ สามารถที่จะมาปันสุขให้คนอื่นได้ ในนามของมูลนิธิ Workpoint เพราะฉะนั้นทั้งหมดก็จะได้ส่งช่วยกันส่งกำลังใจ ซึ่งกันและกัน แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้เราทั้งหมดในผืนแผ่นดินไทยเนี่ยได้ก้าวเดินกันต่อไปได้
แน่นอนอยู่แล้ว
อืม
Workpoint ของเรามีมูลนิธิ Workpoint ในช่วงโควิดแล้วก็นี่แหละค่ะไม่ว่าจะเป็นทีมงานหรือว่าจะเป็นพี่มัมหรือว่าศิลปินในสังกัด
ครับ
Workpoint ก็ไปร่วมแจกข้าวอาหารแห้งเริ่มต้นจากมูลนิธิ
อืม
Workpoint นี่แหละอ่ะปรบมือสิคะ
สุดยอดนะฮะ ไม่รอแน่นอน
ค่ะ
คืนนี้หนึ่งทุ่มเจอแน่นอนนะฮะ พี่ตาปัญญากับรายการใหม่ของเราห้ามพลาดเลย
ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆนะฮะ ที่เราใส่เสื้อกันอยู่นี้ นี่เสื้อก็สวยกิจกรรมก็ดีนะฮะ
นี่
แจกกันต่อเนื่องเป็นสัปดาห์ที่ เจ็ด แล้วนะคุณผู้ชมครับ กับกิจกรรมแชะแชร์โชว์สวัสดีบ้านเราสุขใดเล่าจะเท่าอยู่บ้านครับลุ้นของรางวัลสุดน่ารัก สิบ รางวัลด้วยกันตุ๊กตา น้องยุ้งเจ้าบ็อกซ์แล้วก็พวงกุญแจน้องยุ้งเจ้าบ็อกซ์รวมถึงเสื้อสวัสดีบ้านเราในแฟนเพจรายการห้องข่าวบันเทิงครับ
ร่วมสนุกง่ายๆค่ะเหมือนเดิมเลยค่ะกดไลค์นะคะแฟนเพจห้องข่าวบันเทิงและแชร์โพสต์กิจกรรมจากหน้าแฟนเพจห้องข่าวบันเทิงและโชว์ภาพแห่งความสุขของคุณใต้โพสต์กิจกรรมนี้ค่ะพร้อมเขียนข้อความแห่งสุขค่ะติดแฮชแท็กค่ะสุขใดเล่าจะเท่าอยู่บ้านประกาศรายชื่อผู้โชคดีในวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ในเฟซในแฟนเพจรายการห้องข่าวบันเทิงจ้า
อื มครับผม
อืม
ตอนนี้เราพักกันสักครู่ก่อนนะครับ ช่วงหน้าต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วที่ตกใจนะ
ค่ะ ค่ะ
ปิดฉากความรัก สาม ปีของหนุ่มอเล็ก แล้วก็สาวเต้ยจรินพรคราวที่แล้วเนี่ยทางฝ่ายชายพูดไปแล้ว คราวนี้ถึงฝ่ายหญิงบ้างนะฮะ
อืม
ได้มีการพูดยืนยันว่ามือที่สามมีหรือเปล่า
อุ๊ย
สักครู่นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ ติดตามผลงานของพวกเรา Trinity ได้ที่ Instagram Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ Phonologue Artist แล้วก็ YouTube Phonologue Music นะครับ แล้วก็ฝากติดตามอัลบั้มสองของพวกเราได้ด้วยครับ ที่แวะแชร์แป๊บ
เมื่อนิกกี้ณฉัตรหิวจัดจึงชวนพี่หม่ำชิมอาหารจากพวกเธอ
We push the pedal to the floor. In this game, we always ready for more.
และการมาเยือน ที่ไม่คาดคิดกับท่านผู้นี้
หลบทางนะครับหลบทางนะครับ
ซุปเปอร์มัมอังคารนี้สามทุ่มสิบห้าห้ามพลาด
ยืนหนึ่งอังคารนี้มาหาเบาะแสกันให้ได้ว่าใครคือยืนหนึ่งคนที่ตัวอ่อนที่สุด
ว้ายเฮ้ย นี่กูเจอในป่าเขาวิ่งเลยเนี่ย จริง อุ้ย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  ไอ้แจ็คไป
แจ็คแค่เริ่มก็ผิด
ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้พี่เด็ก
มายืนหนึ่งไปพร้อมกันวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนี้ สองทุ่มห้านาทีห้ามพลาดนะครับ
ร้องโย่ไปพร้อมกันกับแก๊งแรปเปอร์สุดฮาจาก I Can See
This is Workpoint นิกกี้มาออก I Can See with โต้ทูพี
เฮ้ย
นิกกี้เป็นหนุ่มใต้มาจากเกาะพีพีชื่อนิกกี้มีสระอี
เบกกี้ก็มีสระอีแถมบวกอีกนิดสิมีไม้ตัด
กูไม่ตอบมึงแน่นอนพี่เป๊ก
สระอุ
ถ้าคุณคิดว่าอย่างคุณไม่สามารถต่อไม้ตัดคู่ดิฉันได้
ไม้ตีของมึง
ไม่ตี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 
ไม้ตีไม่ใช่ไม้ตัดใส่กู
ฮาท้องแข็งพุธนี้สองทุ่มห้านาที
จันนี้สนุกไปกับการหาเบาะแสของเสียงซ่อนรูปสุดจัดเต็ม
หนึ่งในสามคนนี้ต้องมีเสียงซ่อนรูปของโอ๊ตปราโมทย์ปาทาน
เป็นคน เลือกใครใคร
มีรักแท้
ลิ้นไปไหนลิ้นน่ะ
เดี๋ยวนะ ไม่เหมือนโอ๊ตปราโมทย์เหมือนเห็ดเผาะเชิญยิ้มอ่ะ
มีเสียงซ่อนรูป พี่ฮั่น
เยอะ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 ไอ้ที่โอ้โห
ค่อยๆขึ้นมาค่อยๆขึ้นมาครับ
ถึงไหนแล้ว
อ๋อตอนนี้ก็อกแล้ว
แล้วอกทำไมหน้าโคตรลามกจังเลย
อุ้ยอุ้ยแป๊บนึงค่ะจียอนดูเสร็จปุ๊บพี่ตุ๊กกี้คะทำไมหน้าเหมือนดูลามกมาก
สนุกแน่จันทร์ที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้ สองทุ่มห้านาที
ทุกปีมีปรากฏการณ์ สองพันสิบเจ็ด The Masked Singer สองพันสิบแปด The Rapper สองพันสิบเก้า Ten Fight Ten ปีนี้ สองพันยี่สิบ ปรากฏการณ์ใหม่กำลังจะเกิด
Looking, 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 I'm your superstar.
โฟร์อีฟ Girl Group Star
ลดสนั่นเที่ยงวันยันเที่ยงคืนกับโปรของขวัญ สินค้าราคาพิเศษ ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ มิถุนายนนี้ เซ็ตกางเกงชั้นในชาย ยี่สิบ ตัว เซ็ตเตาปิ้งย่าง
กลับมาที่ห้องข่าวบันเทิงนะฮะต้องบอกว่าโอ้โหช็อกวงการเลยปิดฉากความรักสามปี
อืม คือจะบอกว่าเป็นความรักที่น่ารักนะคะ
นะฮะ
แล้วก็แบ่งปันได้ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นคนรอบตัวก็ฟิน เวลาเราลงรูปเออหรือว่าไปไหนมาไหน
อืม
เป็นคู่รักที่น่ารัก แต่ปรากฏว่านี่แหละค่ะ
ใช่
ตกใจช็อกวงการเลยว่า อุ๊ย อยู่ดีๆ ข่าวลือมาเขาเล่าว่าคู่นี้น่าจะเลิกรากัน
อืม
ในที่สุดก็นี่แหละค่ะ
คือฝ่ายชายได้บอกไปแล้วนะฮะยืนยันว่าปิดฉากความรักจริงๆนะ
อืม
แล้วก็ล่าสุดถึงคิวของสาวเต้ยจรินพรที่จะออกมาเปิดใจบ้างนะครับ
อืม
ก็เจ้าตัวก็บอกว่าเหมือนกับเจอดราม่าไม่น้อยเลยนะ
ใช่ แล้วเธอก็บอกเธอเสียใจและเสียดายกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ที่จบลง แต่เป็นการพูดคุยตกลงกันด้วยดีทั้งสองฝ่าย ไม่ได้มีการทะเลาะหรือว่าไม่ไม่เข้าใจกันใดๆ ก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็ยังยังเป็นเพื่อนสนิท แล้วก็คนคนที่ให้กำลังใจต่อกันเสมออยู่นะคะ
ใช่นะฮะเจ้าตัวขออุบไว้นะบอกว่ารายละเอียดลึกๆสาเหตุที่ทำให้เลิกกันเนี่ยขอให้เก็บไว้เป็นเรื่องของคนสองคนจะดีกว่า
โอ้ย
ส่วนดราม่าเนี่ยพี่ตุ๊กกี้
ค่ะ
ที่เขามีคำถามตั้งกันขึ้นมาว่าเอ๊ะแก๊งเนี้ยคบเฉพาะไฮโซหรือเปล่าแก๊งเพื่อนนางเอกนะฮะ
อืม อุ๊ย ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจใครนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งไปชี้เป้าให้ระยะเวลาพิสูจน์ตัวตนของของแก๊งนี้ไปนะคะ ทั้งนี้นั้นคือ
อืม
เราก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะยอมรับในการตัดสินใจทั้งคู่
ครับ
ถึงแม้ทั้งนี้ทั้งนั้นคือนอกจากคำให้สัมภาษณ์ของอาเล็กแล้วกับน้องเต้ยแล้วก็รู้สึกดีต่อกันนะ
อืม
จบด้วยดี ก็ให้กำลังใจทั้งคู่นะคะ
นะฮะ ส่งกำลังใจไปเต็มๆเลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
จากห้องข่าวบันเทิงของเราครับ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งทำให้ตกใจเช่นกันนะฮะ
อืม
คราวที่แล้วที่คุณวีวิโอเลตได้โพสต์ภาพแก้วแตก
หลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ ราวทำให้ทุกคนจับตามองว่า เอ๊ะ คู่นี้ไม่รอดซะแล้วมั้งหรือยังไง ระหว่างน้องวีวเลแล้วก็น้องก้าวจิรยุทธ์ของเรา
ล่าสุดเราไปเจอตัวนะฮะก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามันไม่ใช่แบบนั้น
อืมไป
อย่าเพิ่งคิดไปไกล
เออ อย่าเพิ่งคิดไป ยังไม่ได้เลิกกัน คบกันดี น่ารักกันอยู่ ไปเจอเจ้าตัวต้องสัมภาษณ์เรื่องนี้เลยน้องวีขาเชิญค่ะ
เชิญครับ
อินสตาแกรมเรา
ใช่ก็พอมันเป็นไปแบบอื่นนะเราก็เราก็เครียดแหละจริงๆเราก็ไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้น เพราะเราก็รู้สึกว่าตั้งใจทำเพลงมากเลย แล้วมันเป็นเพลงที่เราอยากภูมิใจนำเสนอมากเลยแต่แบบอ้าวประเด็นมันไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ยเราก็เออเราไม่ได้ตั้งใจให้มัน เกิดเป็นเรื่องเป็นราวเราแค่แบบเราในมุมของเราเราก็รู้สึกว่าเนี่ยเราค่อยๆแบบเอาเนื้อเพลงมาให้ดีกว่าทีละอันรูปที่ใช้ก็เป็นแบบรูป เอ็ม วี หรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วกลายเป็นว่าอ้าวหนูก็ขอโทษอ่ะหนูไม่หนูไม่ทันหนูไม่ทันคิดจริงๆว่าแบบจะไปแบบว่าพลิกเป็นแบบนั้นแทนอะไรอย่างเงี้ยเราเราเราคิดน้อยเกินไปอ่ะคือวีวีพูดอะไรได้ไม่เยอะนอกจากว่าเออวีวีไม่ตั้งใจจริงๆแล้ววีก็ขอโทษอ่ะคือรู้เลยว่าแบบเออคนแบบแคร์แคร์เราจริงๆอ่ะเขาถึงแบบว่าเออแบบเป็นห่วงกันอะไรเงี้ยแบบขอบคุณแล้วก็ขอโทษมากๆเลยก็คุยเขาก็แบบว่าไม่เป็นไรใจเย็นๆอะไรเงี้ยแบบเป็นบทเรียนไปอะไรเขารู้อยู่แล้วว่าแบบแผนโปรโมทเป็นยังไงแล้วความตั้งใจคืออะไร
เออแผนโปรโมทเป็นยังไงความตั้งใจเป็นยังไงทั้งนี้นั้นคือสองคนนี้รักกันดีพี่ตุ๊กกี้ยืนยันว่าพี่ตุ๊กกี้เป็นคุณครูของนายก้าว
อืม ครับ อ๋อหกค่ะ
ยืนยันว่าเขารักกันดีคู่นี้น่ารักค่ะ
หกฉากครับจ่านั่นเองนะพี่กี้นะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่างานเข้าเจ้าตัวคุณแม่เจ้าแม่ส้มหยุด
ส้มหยุดครั้งนี้หยุดส้มได้หรือไม่ไม่แน่ใจนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องราวที่แฉกันไปแต่ยังไม่มีการยอมรับหรือว่าเป็นความคืบหน้าใดๆแต่ทั้งนี้นั้นเราไปเจอเจ้าตัวนะคะแม่สิตางของเรา
อืม ครับผม
มีคนเล่ายังไงอะคะ
คือเขาตั้งคำถามมานะฮะ โพสต์มาเป็น เฟซบุ๊ค ที่ชื่อว่านักร้องนำ
อืม
วงดนตรีสาบควายพูดว่าแม่สิตางเนี่ยเคยถึงขั้นติดคุกในเรือนจำนะฮะคดีฆ่าคนตายเออ
โอ้โหนี่แหละค่ะ ยาวเลยนะต้องมีคนมาสนับสนุนโพสต์เอ่ยหรือมีคนมารอฟังแม่สิตางทั้งนี้เราไม่รอช้าค่ะตามหาแม่สิตาง
ครับผม
ต้องถามและได้ยินจากปากเจ้าตัวนะคะผู้ชมขาเชิญค่ะ
เชิญครับ
ไอ้เรื่องที่เอามาลงรูปอะไรตลกอ่ะคือไปดูกันดีๆนะคะ คนเขาแค่อยากดัง อ๋อสัญญานั้นเขาตามเราตอนสะบัดต่อแล้วเราอ่านแล้วเราก็ยังไม่มีทีมงานช่วงนั้นเนาะดังใหม่ๆเราก็เห็นก็ไว้ใจเราก็บอกกูไม่เซ็นนะบอกไม่เป็นไรหรอก เราก็อ่านแล้วเออมันก็ไม่เป็นไรจริงๆสัญญามันสามข้อว่าให้เราไปเป็นผู้จัดการ เซ็นแล้วเซ็นแล้วเพราะสัญญาไม่ได้ข้อผูกมัดไม่ต้องไปใส่ใจเลยนะคะเพราะว่าคนมันอยากทำลายแม่เฉยๆ
คดีฆ่าอำพรางศพหรือแม้แต่สามีแม่ก็ตามว่าเคยฆ่าพ่อตัวเอง
เออ
อันเนี้ยแม่ยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าจริงหรือไม่จริง
อ๋อไม่จริงค่ะถ้าถ้าเป็นจริงเนี่ยโหยฉันเก่งมากเลยนะฉันก็อยากเป็นอย่างนั้นหรือว่าเธอจะเป็นศพรายต่อไปตอนสะบัดต่อโดนเยอะกว่านี้ด้วยต่อไปทุกประเด็นพวกนี้หมดแล้วสองสามปีพอคนลืมข่าวมีคนอยากดังมาด่าฉันอีกนักข่าวก็ประสาทอ่อนก็ต้องมาถามฉันอีกแล้วฉันก็ต้องหาคำตอบอีกเหรอนักข่าวก็ช่วยแม่หน่อยสิ
โอ้โอ้
นักข่าวก็ช่วยแม่หน่อยสินี่ไงล่ะ
โอ้โอ้มีขึ้นมีขึ้นนิดนึง
มีขึ้นนิดนึงทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะถ้าเป็นเรื่องของอดีตนะคะถ้าเกิดว่าไม่มีมูลไม่มีอะไรอย่าไปสนใจแม่ทำชีวิตของเราทำงานตั้งใจทำงานไปผลิตผลงานหยุดอะไรหยุดส้มไปแล้วต่อไปหยุดอะไรก็คิดใหม่เลยนะคะเออแต่เรื่องนี้ห้ามหยุดค่ะ
<chuckles> นะ <chuckles> ครับผม หยุดไม่อยู่สิครับพี่ตุ๊กกี้สุดยอดจริงๆนะฮะสำหรับการที่มีคนขอมาว่าขยายทีเถอะแคมเปญดีๆแบบนี้นะครับขยายให้สมใจแล้วนะฮะแคมเปญแจกฟรีมีไวโอครับกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารมีไวโอที่เป็นสารสกัดจากผักผลไม้กว่า สิบแปด ชนิด ชงดื่มง่ายหอมอร่อยครับ แค่วันละหนึ่งซองก่อนนอนนะฮะ ผลิตภัณฑ์ที่คนใส่ใจสุขภาพไม่ควรพลาด วันนี้แจกให้คุณผู้ชมทางบ้านฟรี ๆ ครับ ปกติมูลค่ากล่องละ หกร้อยเก้าสิบ บาท ง่าย ๆ เลยแค่ add ไลน์ แอทมีไวโอหรือว่าติดต่อผ่านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ แจ้งจำนวนที่ต้องการนะฮะ แล้วก็ชำระค่าดำเนินการค่าจัดส่งทั่วประเทศกล่องละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น
โอกาสสุดท้ายคุณผู้ชมค่ะที่จะได้ลองผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ เปิดให้รับสิทธิ์เพียง add ไลน์มีไวโอค่ะ หรือติดต่อผ่านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ ถึงเดือนกรกฎาคมนี้หรือจนกว่าสินค้าจะหมด คุณผู้ชมคะรีบ add มาเลยนะคะ
ใครยังไม่ลองนี่ต้องรีบเลยนะฮะไม่งั้นถือว่าพลาดครับ
ค่ะ
วันนี้หมดเวลาของห้องข่าวบันเทิงแล้วนะครับ เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ